สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครูฝนและทีมงาน Wat Cafe นะคะ ก็อยู่กันที่สาขา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะคะ ใกล้โรงเรียนพุทธเมตตา ตำบลเจียด อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาที่ขายดีนะคะ แล้วก็ชงไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับแม่ค้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาแบบช็อต feel นิดนึง ตอนนี้ออเดอร์จากไหนคะ
<chuckles> จากคุณครูในโรงเรียนค่ะ
อืมคุณครูในโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วน ส่วนใหญ่ของเราก็เป็นเน้นกลุ่มลูกค้าในชุมชนแล้วก็โรงเรียนจะเยอะหน่อยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝีมือแม่ค้ากัน เปิดมาตั้งแต่ปีไหนคะ
เจ็ดเมษาหกเจ็ดค่ะ
เจ็ดเมษาหกเจ็ด
หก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 กับปีหกเจ็ด
เอ้ยหกหก <laughs> เจ็ดเมษาหกเจ็ด จะครบหนึ่งปีแล้วนะคะ มาเยี่ยมกันพอดี เดี๋ยวเราไปชมฝีมือแม่ค้ากันเลยค่ะส่วนใหญ่เป็นเมนูไหนคะขายดี
โกโก้ค่ะ
โกโก้ขายดีเนาะเด็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ
มีไข่มุกด้วย ไข่มุกฟรีด้วยค่ะ
ฟรีค่ะ
ฟรีไข่มุกด้วย
ฟรีไข่มุก
ฟรีไข่มุกนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเด็กๆนักเรียนนะคะ คือที่นี่ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจนักเรียนโรงเรียนพุทธเมตตาเลยนะคะ โทรไปที่ศูนย์ใหญ่บ่อยมากนะคะ <laughs> โทรสั่งน้ำนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ดูบรรยากาศการชงกันไปเลย
คุณฝนไม่ต้องงงนะคะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อะไรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> เอาแค่ถูกใจลูกค้าพอค่ะตอนนี้ <laughs>
ใช่ค่ะ ลูกค้าชอบแบบไหนเราต้องทำแบบนั้น
นี่น่ากินมาก
โอ้ไม่ค่ะ หกไปแล้วหกไปแล้ว เมนูขายดีอีกเมนูหนึ่งค่ะ
เมนูขายดี
สตรอเบอรี่นมสด
สตรอเบอรี่นมสดปั่น
ใช่ค่ะ ขายดี ที่นี่จะขายดี โอริโอปั่น
อืม
นมสดโกโก้
ค่ะ
ชาเขียวชาไทยนี่คือ ถือว่ากลางๆค่ะไม่ถือว่าขายดี
กลางๆ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็น เป็นเด็กเนาะเด็กเขาก็จะทานเมนูพวกนี้
เด็กค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะบางวันโกโก้ กับโอริโอเนี่ยสามสิบแก้ว
โอ้
ก็คือจะแบบถ้ามี สามสิบแก้วนั่นคือ สิบห้าสิบห้าไปเลยก็มีค่ะ
สิบห้าสิบห้า ไปเลย <laughs> เรียงดำขาวไปเลย
ก็คือเรียงดำขาวไปเลยอย่างนี้ค่ะ
ฝนมีทำป้ายเมนูพวกโอริโออะไรพวกนี้มาใหม่อยู่นะคะ
มีค่ะ
โอแห้งก็น้ำแข็งใส พี่ชื่ออะไร โออะไรโอแห้ง โอเอ๋หรือเปล่า ไม่น่าจะได้โอเอ๋ อืม
ด้วยกันได้ไหม ขอบคุณค่ะ
นะคะสำหรับสาขา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะคะ เดี๋ยวให้แม่ค้าฝากร้านนิดนึงค่ะ เผื่อคนที่ชมคลิปแล้วอยากจะมาอุดหนุนค่ะ
ค่ะฝากร้านด้วยนะคะสาขา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หน้าโรงเรียนอนุบาลพุทธเมตตาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ